พักสมอง บุ๊ยบุ่ย Student SM School HD Video ร่วมกับ ปกรณ์ฟิล์มโปรดักชั่น เสนอ
ครับทุกคนทุกท่านกันเลยครับนี่คือช่องละครนะครับ
เหมือนมึงเหวออะ
วันนี้ก็ EP 2แล้วครับกับพักสมองบุ๊ยบุ่ยนะครับ ก็วันนี้ก็มีใครบ้างครับมีใครบ้างครับ
กูเอง
เฮ้ย ใครครับ นี่ครับ ใคร
ฮะ
ใคร
กูเป็นคนทางราชการแล้ว
ไม่ถาม
ไม่สามารถเปิดตัวได้
เปิดตัวมันประยุทธ์
กูเป็นคนของเสีย
เสียอ้น
เสียโอ
ไม่เล่นครับเรียกใครครับนี่ครับใครครับ
ยังคิดไม่ออกเลย
ชื่ออะไรกูชื่ออะไรไม่รู้ชื่ออะไรเกิดมาไม่รู้ชื่อเลยครับ
ชื่อบอลนะ
ชื่อบอลอะไรบอลเชิญยิ้มใช่ไหม
ไม่ใช่
บอลอะไร
บอลลอยไปแล้ว
พาม ตอนนี้ครับก็มากับรายการตลกนะครับ ก็วันนี้ก็ จะมีมุกตลกมาเล่นกันนะครับ เมื่อวานก็คนเยอะนะครับ ก็กินขนมกิน กะหรี่ปั๊บขี้ดินนะครับ วันนี้คุณต้องกินด้วย กิน
นานี้
นี่มีแฟนยังครับ คน FC มีแฟนยัง
บอกคนดูแล้ว
แฟนบ้านมีแฟนไหม อะไรเพื่อนไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนแล้วใช้อะไรใช้อะไร
เออ แชร์รวยเพราะงั้น
เป็นเซเลบ
เซเลบ
ขับบิ๊กไบค์ขับซุปเปอร์คาร์
รู้จักอะไร
อะ จักอะไร
จักยนต์
อะไร
ห้ามว่า
ห้าม อ๋อ อะไรเป็นไรเป็นไรเป็นไร
มันเป็นไรเป็นไร
ไอ้
โอ้ เฮ้ย
ตังไข่5 บาทอ่ะ
เฮ้ย
What the fuck? ไอ้สัตว์
อีกนอกสคริปต์แล้ว
มึงเนี่ย
นะโลกนะโลกนะครับก็วันนี้ก็กลับมากับท่านผู้ชมกันแล้วกับมิสเตอร์ไม่ใช่รายการพักสมองบุ๊ยบุ่ยก็จะมาพักสมองกันนะครับทุกคนครับ ก็จะเล่นมุกตลกกันนะครับใช่ไหมครับเล่นมุกครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เหมือนหล่อไอ้เวร
เราจะมาเล่นเกมแรกกันเลยครับ
ขนมอะไรที่ ขนมอะไร เสียงดัง
เพิ่มเลยครับ
ขนมปัง
ปังอะไร
ปัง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 
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
งง
งงมาครับมาเล่นเกมแรกครับเกมแรกคือการเต้นเพลงนะครับก็จะมาดูท่าเต้นแต่ละคนว่าท่าเต้นจะเป็นยังไงครับกับ
EP แล้วยังไม่เว้น
เพลงสอยดาวนะครับทำท่าสอยดาวแล้วไปเราไปเริ่มกับเกมแรกกันแล้วครับ มาครับเกมแรกแล้วก็จะมาเริ่มกันครับกับเกมเต้นท่าสอยดาวนะครับก็เต้นกันคนแรกใครเต้นก่อน เดี๋ยวให้ผมเต้นก่อนนะครับไป สาธิตเชิญครับสาธิตเริ่มครับเต้นสอยดาวสอยดาวใส่อย่างนี้ดิ
Okay. Yeah.
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือเคยให้ฉันทรมานและแค่กันฉันคงทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน
เหมือนมึงเหวออะ
มาคนสองมาแล้วครับมา ใช่ไว้ถูกต้องครับ ตลกไหม
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไป2 3 ที3 ที 4 ที 3 ที 4
เฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ไงทุกคน
เอาไปตามไปเป็นไฟดาว
ไฟดาวไฟดาว คนละดาว
เอาเต้นสิ กูไม่ขับมึงขับเหมือนกันมึงขับ เอาเฮ้ยเต้น
Pamparam pam pam pamparam param pam Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam Nagawa namin ito.
ก็มาดิครับเหมือนหล่ออีเวนมาดิครับโอ้โหใครห้าม
เฮ้ยเต้นคนท้ายแล้วเต้นเร็วๆครับเร็วๆครับ สอยอะไรกันสอยดาว ไอ้เต้นผิดเหลียวต้องเต้นอย่างนี้เต้นอย่างนี้นี่อย่างนี้อย่างนี้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอามา ทุกคนนะครับนี่คือรายการสดๆนะไม่มีเวกนิวทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็จะมาโปรโมทขนมนะครับนี่เราก็จะมีขนมนะครับกับโปรโมทกับขนมอาจารย์ของอาจารย์พิวัฒน์พวงคำเลยคนอะไร อาจารย์พิวัฒน์นะครับวงพนัสนะครับ
วงพ่วง
ก็นี่ก็จะมาได้นะครับวันนี้ ขนมก็เขาขายที่สหกรณ์นะ
10 บาท
10 บาทเท่านั้น เฮ้ย
พูดมากแดกเลยอร่อย
ยังไม่ได้ กินเฮ้ย
เดี๋ยว
10 บาทเท่านั้นเขาก็ไปซื้อสหกรณ์ได้ครับขนมมันกุ้งซื้อได้คุ้มสุดเลยครับถ้าไม่ซื้อที่นี่ไม่คุ้มนะครับถ้าซื้อที่อื่นไม่คุ้มซื้อที่ไหน
ซื้อวันนี้แล้วไม่ขายพรุ่งนี้แล้วไม่ขายมะรืนแล้วไม่ขายเราขายวันนี้
ใช่แล้วขายวันนี้ครับขายเลย
พามพามพาม
ขายเลยครับก็ทุกคนก็เอาไปเก็บในตู้เย็นครับก็ ไปเก็บเปิดตู้เย็นเจอ
จะเก็บทำไมวะเฮ้ย
เปิดตู้เย็นเจออะไร
เจอ
ผมโดนผลัก
ซุปไก่สกัด
ผมไม่แป๊กเลยฮะเอามาเราจะมากินกันเลยครับกับขนมของอาจารย์พิวัฒน์พงษ์พนัทนะครับมาก็ต่อย เกมแรกครับกินขนมนี่ครับมา อะไร นี่ เราจะโยนกันนะครับโยนให้คนพบกินครับช่างกล้องมองไอ้นี่ได้เน่เน่เน่ เฮ้ย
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 ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
แดกตีเลย โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ยไอ้เหี้ยมึงแจ็คก็โผล่เลยมึงนี่ ไอ้ทุกไม่ตลกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ต้องด่าทำไมถ้ากินต้องกินเลยแล้วเนี่ยกินเลยครับนี่ นี่กินนี่ต้องกินอย่างนี้นี่ครับ
บ้าเปล่าเนี่ย
นี่ครับกินนี่ เฮ้ยอาปากกินนี้อร่อย นี่อร่อยดีนะครับกินทุกวันนะครับก็จะกิน นี่มาคนต่อไปครับมาเชิญครับมาโยนให้กินโยนแดกรับเลยรับ เฮ้ยเกือบไม่ได้เกือบ นี่ดู
Nope.
ใช่เลย มาคนนี้โยนมาแล้วไม่จะเอาตลกแล้วเปิดแมสดีกว่าอะไร
ทำไมถ่ายเลย
เอากิน เอานั่งย่อสิย่อย่
ย่
ย่อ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 ย่
ย่
ย่อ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 ย่
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
แดกดิ เอาครับย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อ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 เอา เยี่ยมเอาใหม่อ่ะ
ย่อ บอกให้ย่
ย่อแล้วย่อแล้วผงแล้ว เอาเอ้ย เอาใหม่ย่อย่ออันนี้ ต้องใจย่อไว้ไม่ใช่ย่อทำไม่ได้ โอ้
แตก
ซื้อได้ที่ตะกอนเท่านั้นนะอร่อย หมดแล้วไม่เจอเลยขนมอันต่อไปอันไหนครับ เจอ นี่ขนมหนวดกุ้งครับไม่ใช่หนวดหมึกครับหนวดกุ้ง
พาม
หนวดกุ้งหนวดกุ้งราคาเท่านี้เองนะครับก็ไปสั่งซื้อได้นะครับก็ทุกคนก็ กินกันฟรีนะครับก็เปิดไอ้นั่นเจออะไร เปิดเวลาเปิดนั้นเบาๆนั่นนะเปิดตู้เสื้อผ้า เจออะไร ฟาร์ม แอคใช่ เราจะมีแต่ตักแดงมารับได้ตักแดงเลยต้อง ผมยังไม่จบเลย
ใครใช้ลูกมาได้นะ
นี่ใช่ครับมาคุณปอทฤษฎีครับ ถ่ายเอ้ยเร็วน้องนี่ปอทฤษฎีมาครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งยืนนี่ถ่ายแล้วมาแล้ว
มาอะไร
รายการตลกถ่ายอยู่
สวัสดีค่ะ คุณหญิงกิติซ่าเองค่ะ
กิติซ่าอะไรครับ
กิติซ่าอินแจงค่ะ
มีแฟนไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เอานมมากินนมเนี่ยมาเนี่ยต้องเอาปากโยนกินให้ได้โยน
ได้
ได้เอาโยนเอา
เฮ้ยเข้าด้วย
เอาโยน โยนสิโยนนี่ให้น้องให้เทน ต่อยดีอย่าให้โดนเอายังเอายังเอายังโอ้ไม่
แตก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอามาครับมาครับมากินรายการเรามาต้องกินแบบจริงจังนะครับรายการเราไม่ใช่รายการเล่นๆนี่ นี่ นี่กินด้วย นี่นี่นี่เอากิน
มายื่นหมูยื่นแมว
อย่า กินไปกิน
เอ้ยไม่เป็นไร
เนี่ยเอา
เฮ้ย
มันดีนะครับ มา นี่ครับนี่คือพีแรกครับจากแอกแรกเอาปากเอาปาก เอาเร็วเอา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 แบกิวก็แบกิวเอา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 โอ้โหหมดแล้วหมดเอา
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ไปเลยนะผมไล่คุณออก กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะอะไรแดก
แล้วกินแบบจริงจังเหรอ เนี่ยคนกลับหมดคนกลับหมดแล้ว จากมีคนเยอะอันนี้ไม่มีคนแล้ว จากกระทั่งตรงเทปนี้เหลือเทปเดียว มาเล่นมุกอีกมุกหนึ่งมุกมา ก็ คนให้คุณเลือกระหว่างพ่อแม่ เลือกระหว่างแม่พ่อแม่จมน้ำตายคุณจะเลือกใครครับ เลือกแม่ อ้าว พ่อมึงตาย ร้องไห้เลย
Thank you. I'll say goodbye to you. Though it's the end of all. Don't blame yourself now.
ไม่
เสียใจ
ไม่ ไม่ อันนั้นติดฟันกูไอ้เหี้ย
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
แล้ววันนี้อาจจะไม่ตลกเท่าวันนั้นนะครับพอเราจะไม่ให้มันตลกครับมา นี่ ตากล้องตามมาเนี่ยมาถือกล้องมาเลยนี่ ถ้ารายการเราไม่ถ้าไม่ สมจริงก็ต้อง นี่ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตครับนี่ นี่ นี่
What the fuck?
ถ้าไม่จริงจังไม่กิน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นะครับนี่ วิ่งไม่ได้
มันยอด
วิ่งไม่ได้เร็วๆมา มากินก้อนมึงกูกินด้วยทำไม กินเอาปากเอากิน นี่
ยิ้มเฮียอะไรได้สัตว์
นี่กินกันนะครับทุกคนนี่รายการเราก็มีสะอาดก็ไม่กินเนี่ย ก็มีกิน นี่ดูนี่ดูนี่นี่
อร่อย
ก็จบแล้วคนนี้ครับ โอ้ย
ใครชอบกดไลค์
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันทุกคนเลยวันนี้
ขออะไรดีวะ
ขอให้ถึง
100 ไลค์
ผมวาไลน์เลย EP 3ก็จะมาเลยครับกับทุกวันเสาร์และบ่ายโมงครับก็สัปดาห์หน้าจะเป็นใครมาเล่นอีกก็
ถ้าคุณไม่มีสมอง
ก็เอาสมองไปว่านี่คือรายการ
พักสมอง
บุ๊ยบุ่ยก็เจอกันสัปดาห์หน้าครับจะมีนักแสดงคนไหนก็ติดตามครับนี่ผมก็เป็นตัวหลักนะครับก็ใครบ้างครับชื่ออะไร ฟุกอะไร ตู้อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่องบินนะน้องโซ่ก็ฝากบอกถึงรัฐบาลไทยนะครับก็โควิดแล้วก็ให้เปิดประเทศนะครับเปิดประเทศก็เยี่ยวิ่งแล้ววิ่งวิ่งเยี่ย
สวัสดีครับ
นี่อะไรวะเนี่ย
เหมือนหล่อไอเวน
สุพรรณครับ
ไอเติ้ล
หล่อนะ
สุพรรณครับ
ไอ้บายก็
เหมือนมึงเหวออะ
เอ็มเอ็กคาบู เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
แม่อะไรนะเหี้ย
แกล้ง
เฮ้ยอย่า
เนี่ยฟิวเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย กูถ่ายอยู่เฮ้ยกล้องเฮ้ยปลายากแต่กล้องถ่ายอยู่นี่อาจารย์ครับคนจะต่อยผมครับคนนี้ครับ เฟซจิรายุครับไปบล็อกเฟซเลยครับนี่สแปมเฟซเลย ทำไรผู้พิการครับ
ทำไรผู้พิการ
แกน่ารักเธอจากเกวานมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแกน่ารักเธอจากเกวานมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแม้การเวลาจะเป็น เปลี่ยนแต่ใจดวงนี้ยังเหมือนเดิมจะอยู่กับแกในยามเหงาจะคอย take care ในยามเศร้าอยากอยู่กับแกนานๆได้ไหมอย่าจากไปไหนนะคนดียังอยากมีแกในทุกๆวันมีวันครบรอบทุกสิ้นปีตั้งใจจะรักแค่แกคนเดียวเอ้ยไม่ใครมาแทนได้จะรักให้นานเท่านั้นแม้จะมีเรื่องร้ายเข้ามาก็ตามความสุขของเราคือการมีแกเอ้ยจะไม่เลี้ยวแลและจะเฝ้าดูแลและ take care แกน่ารักเธอจากกวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแกน่ารักเธอจากกวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไป
นี่ครับนี่ครับ ลุงอะไรถ่ายผมเนี่ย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 ผิดไหมผิดไหมถ่ายผมถ่ายผม เฮ้ยเฮ้ย คนธรรมดานี่เอง
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือเคยให้ฉันทรมานเลิกกันฉันคงทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน